อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมบราวนี่นะครับผมบราวนั่นแหละเออ เราก็มาอยู่กันกับเกมที่มีชื่อว่า Me and I นะครับ ซึ่งเกมเนี้ยที่ผมไปเจอมามันอยู่ใน itch dot io เนาะแล้วมันเกี่ยวกับอ่า loop การติด loop อืมแล้วรับบทเป็นคนติด loop คนหนึ่งนะครับผมเห็นหน้าปกเกมแล้วผมสนใจนะ ผมเลยอยากรู้ว่ามันจะ เขานำเสนอยังไงนะครับ ผมเป็นคนชอบอะไรแบบนี้ด้วย เราลองไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะนำเสนอยังไงนะ นี่น่าจะเป็นตัวเรานะครับ ตื่นละ มีคนมาเคาะประตูไง สภาพห้องนะครับ มันก็ดูดีนะ เราอยู่บนอพาร์ตเมนต์นะครับ บนตึก อืม ห้องกว้าง เอ่อ ถ้าได้ยินเสียงผมอะไรเจ็บเจ็บเจ็บอยู่นี่ไม่ต้องแปลกใจนะ ผมอมยาแก้เจ็บคออยู่ อืม มีทีวีนะครับ อืม น่าจะเปิดเกมไว้ อืม ห้องครัว อันนี้เป็น ห้องนะครับ ห้องเรามีคอม อืม ดูเรียบง่าย ไม่มีอะไรมาก เปิดประตูสิ
Oh, uh, sorry for waiting so long.
โอ้
I, I was doing something.
ขอโทษที่ ทำให้รอนานนะโอเค
Thank you for the package.
โอเคขอบคุณนะ
Have a nice day.
ขอบคุณสำหรับของ นะ
Fan mail, huh? Well, I'm seriously hoping it's not glitter or fart spray again.
เออ อืม เหมือนกับว่า เขาคือตัวละครเราใช้คำว่าแฟนเมลนะครับ แสดงว่าตัวละครเราเป็นคนดังนะ อาจจะเป็นของจากแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย อืม เอากล่องมาวางสิ
I'm thinking I should probably just open this on stream.
อ๋อ เขาตัวละครเราเป็นสตรีมเมอร์ป่ะ มันบอกว่าเอาไว้เปิดตอน stream แล้วกัน เอาลองดู นี่ไง stream เปิด stream ขึ้นมาละ เหมือน โอ บี เอส เลย แล้วไงต่อ เริ่ม stream เลยใช่ไหม ได้ อ่ะ มีกล้องเว็บแคม มีไมค์ก็สตรีมเมอร์ทั่วไป อืม
You're late. Uh, yeah, yeah. Uh, the postman actually woke me up. Otherwise, I wouldn't even be here.
ขอโทษ นะที่มาช้า
I had to take a nap before stream.
พอดี
All right.
ไปแอบงีบนิดหน่อยอ่ะ
Uh, I'm gonna open some fan mail first, and then we'll jump into a, a game or something.
พอดีผมตื่นเพราะว่า มันมีคนส่งของมาปลุกนะ ครับ แล้วก็มี
We'll see how it goes.
น่าจะน่าจะแฟนคลับส่งของมาให้นะครับ เขาอ่าเขาเขาเขากะว่าจะ stream แล้วก็เปิดกล่องให้ทุกคนดู เผื่อแฟนคลับที่ส่งเงี้ย จะได้รู้ว่าเออส่งอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย อืมอืมเราเปิดดูกันดีกว่านะครับ
What? Is that a gun?
ฮะ ปืนเหรอ ทำไมส่งปืนมาให้อ่ะ หืม
Oh, God. I really hope I didn't leave the windows open.
สงสัยจะลืมปิดหน้าต่าง มีเสียงดังนะครับ
Weird. I could have sworn I closed the closet more than that.
เอ๊ะ ทำไมประตูตู้เสื้อผ้ามันเปิดอ่ะ เปิดนะครับเนี่ย โอเคเราปิดแล้ว เปิดอีกแล้ว อะไรวะ เดี๋ยวนะ ไอประตูห้องเสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าเนี่ย ไม่ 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 ไม่เท่าไหร่ครับ แต่ว่าทำไมมีประตูนี้ด้วย
What is this? What?
เชี่ยอะไรวะน่ะ ไอ้นี่มันโถงทางเดินป่ะ โถงทางเดินนอกห้องป่ะ มันเหมือนกับประตูหน้าห้องเมื่อกี้เลยครับ เออประตูเดียวกันเนี่ย ทำไมมันมีประตูหน้าห้องมาอยู่ในห้องเก็บของ ไอ้ห้องตู้เสื้อผ้า อืม ประตูยังอยู่นะเนี่ย ไม่ได้หายไปไหน แล้วนี่มันเป็นเหมือนทางเดินในตึกอพาร์ตเมนต์
That kinda
เราเลย
looks like the fan mail I got earlier.
เออ กล่องที่อยู่ตรงนั้นทำไมมันเหมือนกล่องที่ อ่า แฟนคลับส่งมาให้เลยอ่ะ เหมือนเลย ข้างในมันมีปืนใช่ไหม แล้วไงต่อ มืดนะครับ แล้วไงอ่ะ เราต้องเดินไปข้างในนั้นปะ หรือเรากดไฟตรงนี้ กดสวิตช์ไฟปะ ไม่ใช่เหรอ อ๋อ เดินไปต่อนะครับ แล้วก็ น่าจะ เปิดไม่ได้ น่าจะต้องเข้าห้องสุดท้ายปะ ใช่จริงๆด้วย
Dang it, locked.
มันล็อก อะ
I'm positive that's my loud fridge running inside.
ขอประตู อ่ะ เอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hey, anybody in there?
เฮ้ มีใคร อยู่ข้างในไหม
Come open the door.
เปิดประตูให้หน่อยสิ เอ๊ะ มันเหมือนเลยนะครับ ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม
Oh, uh, sorry for waiting so long.
นี่ไง
I, I was doing something. Thank you for the package. Have a nice day. No, no, no!
อ่า
What the hell is happening? Did, did I just answer the door to myself?
เปิดประตูแล้วเจอตัวเองออกมารับของเหมือนเหตุการณ์ตอนแรก ทำไมวะ นั่นไง ตัวเรากำลัง stream อยู่นะครับ เป็นซีนเดียวกันเลย อะไรวะ เข้าไปไม่ได้ นี่มันห้องเราครับ เออประตูปิด
Oh, Jesus Christ. Where? Where is a good place to hide?
เอออ๋ออ๋อเราทำเสียงดังนะครับ เราต้องแอบ ถ้างั้นทางออกแอบเดียวคือน่าจะทางนี้ อ่า นี่ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่า ทำไมประตูตู้เสื้อผ้าเราเปิดนะครับ อ่ะอ่ะโอเค โอเค
Weird. I could have sworn I closed the closet more than that. What is this?
อ่า มัน อ๋อ มันเป็น
Whoa, whoa.
เอ้า เดี๋ยว เดี๋ยว
What, what is... Listen to me, Alex. What, what's happening? Uh, are we the same?
เอ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Listen. Everything, and I mean everything. Our future and past just got a lot more complicated than they were
สิบ
ten seconds ago. Uh, what got more complicated?
สิบนาทีก่อนหน้านี้เหรอ
Just tell me what's happening. Nothing's making sense. Making sense is a bad idea right now. I don't know what's going on, and I know you don't either. So hear me out. Think I got a plan. A plan? So there's actually a way to undo this? To get us back to normal? Well, we'll see. Anything's better than feeding the loop. I guess so. Go on. Uh, now, here's the important part. You have to follow your replica, the one who just left. W- what? I'm not going back there. But you have to. No other way. You need to step outside reality, this loop we're trapped in, and leave this apartment to me. I can exist here alone, anchored in this place while you chase your replica through time. If you manage to actually tail him, to break free from the cycle, That apartment will be yours. You get a chance at an ending that isn't just repetition. So, so you're saying we can each have our own reality? Our own apartment to live in? Separate, but real? Separate, but real. Exactly. Th- that's a great plan. Move fast. Time is bending, and you might not get a second chance. Yeah, yeah, I'm going. Good luck.
โอเค คืออย่างนี้ครับ ตัวละครที่เดินออกไปหน้าประตูเมื่อกี้เป็นเราเมื่อ สองสามวิที่แล้วนะครับ จะสองสามนาทีที่แล้ว ที่เพิ่งรู้ว่ามีประตูอีกบานหนึ่งในตู้เสื้อผ้าของตัวเอง แล้วตัวเราในปัจจุบันที่เคยผ่าเคยมาที่นี่แล้วกำลังซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า ซึ่งแน่นอนว่าเป็นครั้งแรกที่เราไม่เห็นนะครับ แต่เรารู้แค่ว่า ตู้เสื้อผ้ามันเปิด แต่ทีเนี้ยตัวเราอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างนอกตู้เสื้อผ้าเมื่อกี้นี้ ไม่ใช่ตัวเดียวกันกับที่ออกไป แต่เป็นตัวสิบนาทีก่อนหน้านี้สิบนาทีในอนาคตนะครับ ที่มาบอกกับตัวเราอีกทีหนึ่ง เอาล่ะ มันจะไปในทางไหนนะครับ แต่เมื่อกี้มันบอกให้เราอ่ะ อยากหยุดลูปนี้ใช่ไหม ถ้าอยากหยุดลูปนี้ ให้ไปตามจับตัวเรานะครับ ที่กำลังจะไปเคาะประตู โอ้ไม่ทันแล้วไหม มันเข้าไปแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะวนลูปเดิมดิถ้างั้นน่ะ
Oh, crap.
เอาแล้วทำไมไม่เข้าไปล่ะ
Oh, God. I really hope I didn't leave the windows open.
โอเค เหตุการณ์จะเหมือนเดิมนะครับ แล้วเขาจะได้ยินเสียงตึงตั้งอะนะ แล้วก็เดินไป โอเค ถ้างั้นเรา ต้องเข้าไปข้างใน แล้วก็ตามตัวเราไปนะครับ เอาละ
Whoa, whoa. What, what is... Listen to me, Alex. What's happening? Uh, are we the same? Listen. Everything, and I mean everything. Our future and past, just... I'm looking at the right now.
เดี๋ยวนะ แบบนั้นก็ไม่ได้แก้ไขอะไร เพราะคนที่เดินเข้าไปเมื่อกี้ มันไม่ใช่คนเดียวกันกับที่ออกประตู แต่เป็นคนเดียวกันกับที่เข้ามา แล้วยืนงงๆรอดูคนที่ออกประตูไปในตอนแรก แล้วตัวเราในตอนนี้ก็คือทำแบบเดียวกับไอ้ตัวเมื่อสิบนาทีก่อนหน้านี้ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ นี่ก็ลูปเดิม แล้วเราก็มารอดูเหรอ เหมือนเรามารอดูนะครับ อ๋อ เรากำลัง เรา
Goddamn hallway.
เราโมโห นะครับ
What's the use of living if I'm trapped here?
อ่ะเราโมโหเพราะว่าเราเปิดประตูออกไปแล้วเราเจอกับ ทางโถงทางเดินด้านหน้าอีก เออ เราติดอยู่ในนี้นะครับ เหมือนออกไปไม่ได้ ทำไงอ่ะ นั่งเหรอ อ๋อหยิบขวดเหล้าขึ้นมา แล้วก็กำลังจะกินน้ำ
Fuck it. Fuck.
ไม่มี น้ำแล้วก็
I just have to think, think, Alex, think.
ไอ้เชี่ย ตัวละครเรากำลังเป็นบ้า คิดเสียเล็ก คิดสิ ติ้งเสียเล็ก แล้วก็เดินไป อ่า ยังไงนอนเหรอ คิดอะไรไม่ออกแล้วก็นอน เดี๋ยวนะ เหมือนตอนแรกที่เรางีบหลับอยู่เลยหรือเปล่า แต่ว่ารอบนี้จอทีวีแตกนะครับ เที่ยงคือสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้เวลาเดินไปเรื่อยๆเลย เราเรางีบหลับอยู่ ไม่เรียกว่างีบหลับและ เรียกว่านอนหลับไปเลยครับ ตื่นมาทีตีสามเนี่ย โอ้ประตูตู้เสื้อผ้าเปิด หึ เสียงเหมือน อย่าบอกนะว่าเสียงปืน เสียงปืนจริงๆด้วย ยิงตัวตายนะครับ ตัวเราอีกตัวหนึ่ง เขา analyze yourself อ่ะ เราหยิบปืนขึ้นมาแล้วนะครับ ปืน เอ๊ะผม ผมกำลังงงครับ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นตัวเราเองที่มาส่งปืนมาให้ตัวเราเองอ่ะ มัน แล้ว แล้วกล่องที่มีปืนมาจากไหนครับ ใช่ไหม กล่องแต่แรกแต่เดิมทีเลยอ่ะ
Knowing I'm about to kill myself is quieting. Not peaceful, just quiet. Like the world's holding its breath with me.
There's still stress, sure, but what's left to worry about when the ending's already written? I'll be calm soon. I've earned it, and it's almost here.
คือเขาเห็นว่าตัวของเขาเองฆ่าตัวตายนะครับ เพราะอย่างนั้นแล้วเขาก็ได้แต่บ่นกับตัวเองรำพึงรำพันแหละว่าเออ เป็นการจบชีวิตตัวเองที่เงียบสงบดีนะ ไม่ได้สงบสุข แต่มันกลับเงียบ จบชีวิตแบบเดียวเดียวเดียวดายเลยครับ โดยที่ไม่เคยไม่มีใครรู้เหตุการณ์นี้นะ เขาจะจบแบบแบบนั้นไหม เขาจะทำแบบนั้นกับตัวเองไหม นี่แหละ ผมอยากรู้ว่าเขาจะเดินตามลูปหรือเปล่า ลูปพวกนี้มันมันพังได้นะครับ มันสามารถเปลี่ยนแปลงลูปได้ ถ้าคุณแค่เปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่า ก็คือว่า เราจะทำแบบเดิมใช่ไหม เราจะเห็นตัวเรานอนอยู่บนเตียงนะครับ เป็นเหตุการณ์เดียวกันกับที่ตัวเราหลับ แล้วตัวเราอีกคนนึงก็เปิดออกมาจากตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เดินไปหยิบปืนใช่ไหม เราจะทำแบบเดียวกันนะ น่าจะทำเพื่อจบลูป
I have to admit, I feel calm. Alex is on the same path as me. That makes things a lot easier. And with that thought, I pull the trigger.
เขายิงตัวเองไปแล้ว เหมือน
But nothing happens. I don't feel dead. I don't feel alive either. Can't see a thing, but I can still move, still think. I reach into my pocket, grab my phone, and turn it on for some light. Midnight. Zero o'clock.
หึ
That can't be right. I swear it was three A M when I pulled the trigger.
หึ
I don't know if this is hell or something worse, but then the heat hits, thick and sudden. Sweat runs down my back. My legs start to give out.
อะไรวะ จบแล้วนะครับ Me and I มันไม่ได้แก้ลูปนะครับ มันเกิดขึ้นเหมือนเดิม คืออย่างนี้ ตัวเราอะตัวอเล็กอะเขายิงฆ่าตัวตายไปแล้วถูกแล้วครับ เขายิงตัวเอง แต่ว่าเขาตื่นมาที่ไหนก็ไม่รู้ที่มืดมิด ไม่มีไฟ เขาก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองขึ้นมา เพื่อส่องไฟแล้วก็ดูเวลาว่า ตอนนั้นอะมันเป็นเวลาเที่ยงคืนทั้งที่เขายิงตัวเองตอนเวลาตีสามนะครับโหแม่ง แม่งดีอ่ะ คือแม่งดีมาก ผมชอบมาก ถึงแม้จะไม่รู้ว่าเพราะอะไรเกิดขึ้นได้ยังไง แต่ว่ามันคือการติดลูปของความตายนะครับ แล้วมันน่ากลัวนะ คุณจะติดอยู่อย่างนั้นวนเวียนไปวนเวียนมา หรือว่าจริงๆแล้ว อันนี้เราอีกทฤษฎีหนึ่งได้ไหม จริงๆแล้วอเล็กฆ่าตัวตายไปตั้งนานแล้วนะครับ แล้วเนี่ยเขากำลังติดลูปของการฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆ ก็เป็นได้นะ โอเค ใครมีทฤษฎีแบบไหน เอามาแชร์กันได้นะครับ ผมว่าเกมดี ผมเป็นกำลังใจให้ผู้พัฒนาคนนี้สร้างเกมดีๆแบบนี้ออกมาอีกนะครับ ผมจะชอบมาก ผมเคยเล่นเกม อ่า twelve minutes อ่ะ สิบสอง นาที อันนั้นก็สนุกครับ แต่มันเกม เกมมานานแล้วมันสนุกมากเกี่ยวกับการวนลูปเหมือนกัน โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับ Goodbye see ya เจอกันครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบาย